ปลดล็อกโอกาสในตลาดเกษตรอินทรีย์ด้วยแผนธุรกิจที่ยั่งยืน ในยุคที่ผู้บริโภคใส่ใจสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ธุรกิจปุ๋ยชีวภาพ ไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่คืออนาคตของเกษตรกรรมไทย หากคุณมีความฝันที่จะสร้างธุรกิจที่เติบโตควบคู่ไปกับธรรมชาติ เรามีพิมพ์เขียวที่พร้อมนำคุณสู่ความสำเร็จ แผนธุรกิจผลิตปุ๋ยชีวภาพฉบับสมบูรณ์นี้จะช่วยให้คุณ เข้าใจตลาดเชิงลึก วิเคราะห์แนวโน้มอุตสาหกรรม ความต้องการของตลาดและพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไป วางแผนการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ ตั้งแต่กระบวนการวิจัย และพัฒนา การจัดหาวัตถุดิบ ไปจนถึงการควบคุมคุณภาพ สร้างแบรนด์ที่น่าเชื่อถือ พัฒนากลยุทธ์การตลาดและการขายที่เข้าถึงกลุ่มเกษตรกรยุคใหม่ วิเคราะห์การเงินที่มั่นคง จัดทำสมมติฐานทางการเงินล่วงหน้า ห้า ปีที่สมบูรณ์แบบเพื่อดึงดูด นักลงทุนและธนาคาร ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์อีกต่อไป แผนธุรกิจนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการเติบโตอย่างยั่งยืน ดาวน์โหลดแผนธุรกิจปุ๋ยชีวภาพฉบับสมบูรณ์ฟรี ร่วมสร้างอนาคตเกษตรไทยไปพร้อมกัน